ภูมิใจโลดต้องภูมิใจโลด
ที่เกิดเป็นไทย
บ้านเราอยู่ใกล้ตลิ่ง
ด่าแม่บ้านบ่ลูกเต้าสู
เอามาอยู่ในความมืดแท้หมู่เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่ในความมืดจังได๋ทั้งกระแจง
เอา <laughs> หูจักอยู่นั่นละ
ผมก็แจ้งครับว่าว่าแต่มันเป็นวิถีชีวิตของหมอลำครับ
<laughs> ก็
นอนตื่นนี่คือเวลาตื่นครับหรือว่าเวลาแจ้งเนาะแม่เนาะแม่นบ่
โอ้
หนูชอบสีดำกับ
สมรู้ร่วมคิดเนาะแม่ครับลูก
เอา
เอา
โอ้ดีเนาะ
ก็ตามเราก็เป็นจริงเด้ครับพี่น้อง
แล้วกันไปล่ะ
ความจริงที่เหลียวเชี่ยวละ
แล้วกันไป
ความจริงที่เหลียวเชี่ยวละเรียก
กำลังเหลือค่ะเหลือเหลือผู้เดียวค่ะ
กำลังกำลัง
แล้วไปยายกบเจ้า
อ่าแม่กบเหลือผู้เดียวแม่กบผู้เดียวค่ะ
คือเส้นยากแท้
มันตลอดชีพค่ะ
ฮะ
ตลอดชีพค่
อืม
ป้า
ะ
มันเขียนยากปานใดที่เขามาตลอดชีพอ่ะ
โจ
ไม่ดูเครื่องไม้
ฮะ
เออ
เครื่องไม้ infinity แปลว่าตลอดไปเรื่อย
เออ
นั่น
นี่เนี่ยเครื่องหมาย infinity เห็นบ่
เอาปลาอ้วนนี่จักอันปลาอ้วนนี่สิตลอดชีพเพื่อแม่กบบ่นอฮะ
เจ้าวันนี้แม่
<laughs> นั่น
ตลอดชีพคือกัน
ใช่ล่ะ เออเห็นวะ
อ่าขอพี่ข้าวเจ้าเป็นพยานให้แม่ด้วยค่ะ
พอใหญ่อ้วน อืม
นะคะ
แล้วจักคนแล้วน้องโม
แล้วเออเบิร์ดแล้วค่ะเหลือแม่กบผู้สุดท้าย
เหลือยายกบบ่
แม่ค่ะ
เอากันนี่เดี๋ยวผู้หนึงแหม อันนี้นี่บ่มันตลอดชีพเด้ ตลอดชีวิต
โอ้ อันผู้นี้ไป
อ่าอันนี้อันอันนี้คันผู้นี้ไปก็ถือว่าโลโก้
ผู้บัต
คันผู้นี้ไปโลโก้บ่มีเลยบาด
อ่า
ผู้นี้ไปผู้นี้ก็สิไปนำ
ขอขอลายเช่นผู้สิวาจ้างนะคะ
เออ
ให้ผู้ตัดสินให้ผู้ว่าจ้างตัดสินใจเอาดีๆเด้อตลอดชีพเด้อ
ตัดสินใจแล้วเด้ คำว่าตลอดชีพเนี่ยแสดงว่าสิ้นลมหายใจพุ่นเด้
ไม่ธรรมดาเด้
ค่ะพร้อมค่ะ พร้อมสู่ต่อไปค่ะ
โอ้ยฮอด เอาฮอดตลอดชีพอยู่ติผมว่ามัน ก็ย้านกดดันเจ้าแม่ยายกบ
การอุบ่กดดันครับพ่อ
เจ้าคิดว่าชีวิตเจ้าสิอยู่ฮอดจักปี
นั่นแหละปัญหามันค่ะ หนูถึงการเช่นมาเช่นตลอดชีพเนี่ยค่ะ
บ่หนูบ่มั่นใจว่าหนูสิบ่ได้ฮอดใจเห็นบ่
วันรู้ก็ไม่รู้
ลมลมหายใจ
โอ้
อันนี้ความหมายนี่คือ
เด้บ่แม่ ลมหายใจ
ลมหายใจปฏิหายใจ
แม่น
ๆพ่อเซ็น
นะครับบันไดนะคะ
นะ
บทโพกหัวแกงบทตน
เมื่อใดสกิการหายใจคือมื้อนั้นล่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
เหลือเหลือ
เดี๋ยวเสียนก่อนเอามา
อ่าพ่อชินค่ะนะคะ
เอามา มันต้องมีลายลักษณ์อักษรจาก
เอา ผู้เส้นคำบ่
โอ้เอาไอ้แม่ข้ามที่ว่าหันนี่
เออ โอ้ยอันนั้นเป็นตัวค้ำพี่อันนี้ตัวประกันโอ้
เออ โอ้
ไปมันแล้วกำลังดีใจกำลังจะอ่านพี่น้องเข้ามาได้เดี๋ยวเด้อตลอดชีพกำลังที่ดีใจ
ต้องเลือกพ่อบัดนี้ต้อง
เดี๋ยวยังสีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกพ่อ
เดี๋ยวยังสีบ่ได้ตลอดชีพ
แป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียว เอาเจ้าเส้นยังไงคือบ่มี
กับปีมันหลุดพอเอาสอดเขามานั่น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 
โอ้ก๊อปปี้เออเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จ้า กับปีมันหลุด
ได้ละไอ้อ้วนยังไปทางไหน
โอ้
อ่าเรียบร้อยนะคะ
โซ่ โซ่อย่างน้อเนี่ยเนาะ
ตัวอย่างนอ
นะ
ยาลาโชว์ลายนะคะ
สัญญาเงินกู้ครับ
เนาะ
มากู้เงินค่ะ
สัญญาเงินกู้ครับผม มากู้เงินพ่อครับ พ่อทั้งใดก็เอาทั้งนั้นครับ
โอ้ โอ้ สัญญาเงินพ่อ
ครับ นี่เงินพ่อนะครับผม
โอ้ โอ้พ่อมองใด
พ่อเท่าไรกลับไปกล่าวทั้งนั้น
โอ้
พ่อใช้เอาหา
พ่อมึงแล้วมึงหันสิบอกค่ะ
ครับผมพ่อใส่เอาหันครับ
พ่อเท่าใดก็เอาเท่านั้นคือกันติ
บอกคือที่ความหมายว่าเห็นพ่ออยู่ใส่คือเอาน้ำพ่ออยู่บนหันนะครับ
เร็วๆเด้อบัดนี้
ฮะ
ยายกบเอ้าฟังชื่อก่อน อ่านชื่อเจ้าชื่อปีซ่าอีหลีบ่
ปีชาค่ะ
ว่านายปีซ่านี่
นายปีชา
นักขี่กระเดียมบ่
<laughs> กับคนชิงลูกแน่อยู่ค่ะ
นายปีชา ชัยชัยชัยรัตน์บ่
ชัยรัตน์ค่ะ
ชัยรัตน์เอ่อเกิดเมื่อวันที่
จ้า
โอ้ ประวัติ
อันนี้จะเล่าประวัติให้อีก
อ่านประวัติพ่อ
อันค่ายจะเป็นเล่าประวัติเดี๋ยวนี้นี่
โอ้ เออ
เริ่มจะมีร่างสังหรณ์กับการเล่าประวัติแล้วเนี่ย
เป็นลูกของนายนั้นนางนี้
เออ
เกิดเมื่อวันที่วะดิ
เกิดมาไม่เคยทำความดีเลย
ดีเลย
เฮ็ดแต่หยัง
มาทำแต่ทุกความชั่ววัดวาไม่เคย้เข้าแม่
โอ เฮ็ด เฮ็ดแต่ความชั่วอย่างเดียววะดิ
เขาต้องอ่านมันคือมูดิ
วัดวาไม่เคยเข้าไปหารักจากปลาเขาสิ
เขาแปลกไป
เข้าได้แต่ตอนมีหมอลำ
เออ เข้าได้แต่ตอนมีหมอลำ
กับหยัง
กับ เนียนน้อยหลาย
เอ่อ นิดน้อยหลายเบิ่ง นี่กบอันนี้ปิดไว้ค่าตัวบ่ให้ฮู้
แมนค่ะค่ะ
เออฮู้จักแต่ว่าเซ็นสัญญาฉบับนี้มีกำหนดระยะเวลา ศูนย์ศูนย์เอ้าคือเขียนว่าศูนย์ศูนย์
ตลอดชีพ
บ่เป็นศูนย์ศูนย์มันเป็นเครื่องมันเป็นเครื่องไม้
ศูนย์
infinity
โอ้ infinity โอ้ยกับแปลความหมายนะภาษานี่
แล้วแล้วมันหมายถึงอะไรคะต้องบอกแม่ด้วยความหมาย
infinity แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด
สิ้นสุด
เออ
ตามคอยเรียนมาเด้
<laughs> ใช่
เนี่ย
คอยจำได้อยู่
ไม่ตายแล้วก็จะฆ่าอยู่นี่ก็ขัด
ประเทศอันประเทศจอมขึ้นอยู่นี่ก็จะอยู่นี่ได้ไหม
เออ
อ่าเขาเรียกว่าอ่าเป็นอ่า อ่าเป็น
ปูชนียสถาน
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ย
เอาตายไป
ปูชนีย สถาน
ตายแล้วก็ไม่ได้หนีต่อค่ะ
ก็แม่คือก็เหมือนว่าเอาไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนได้ฮู้ว่า
ได้เบิงได้เบิงเป็นตัวอย่าง
แมน
เออผู้นี้เป็นจังซั่น
โอ้ว่าผู้นี้เป็นผู้มาตัดหญ้าเนาะ
ว่าคนนี้ ใช่รุ่นบุกเบิก
แมนครับ
ค่ะ
เพิ่นจะเขียนประวัติไว้ข้างๆอะแม่เพิ่นจะสลักไว้ว่า
ก็เขาเดี๋ยวว่าเขา เอาคือได้มีประวัติ
รุ่นบุกเบิก
ผู้ตัดหญ้ารุ่นเออ
อีก
รุ่นรุ่นแรกบุกเบิก
ตัดหญ้า
พ่อให้ลูกเต่าภูเขามาใหม่เด็กหัวบะนี่
อืม
นี่
คือผู้ตัดหญ้ากับคนของน้ำเนาะ
แมนครับ
สีอ่านแบบ
อ่า
ค่ะ
แบบรวบรัดไปเลยเด้
ค่ะพ่อ
บ่เอาหยังอันนี้คือรายละเอียดเส้นไว้ให้เบิดแล้ว
จ้า
นี่พยานหลักฐาน โอ้มาเบิดเพียบพร้อมทุกกรณีเอาแบบคอนี่ล่ะบ่ได้เอาคอหยังมันสิอ่านหลายโพด
ค่ะ
ให้เขียนว่านี่เครื่อง
โอ้ใครเอาเครื่องหมาย infinity บ่
นั่น นั่น
โอ้ปวดปวดเนาะ
คือสัญญาฉบับนี้มีกำหนดระยะเวลา infinity
โอ้
ปีนะ ในวงเล็บ
คือมวน
ตลอดชีพเอาปาด
ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่พรด้วยนะคะที่ความไว้วางใจแม่กบนะ
พี่น้องเบิ่ง
เอา
คะ
ผู้ใหญ่บ้านคนคิงลุกอ่ะ
สัญญาค่ะ
คนคิงลุกเลยเจ้าคิดบ่
บ่แม่นบุกเบิกบ่แม่นบุกเบิกแต่มาตัดหญ้าเด้พี่น้องบุกเบิกซุอย่างพี่น้อง อืม
แสดงว่าเฮาพาเศร้าเราจังเศร้าจัง
ไว้ซุแนว
แมนค่ะ
อ่านบ่ได้ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกินพี่น้องเฮา นะคะฮอดยามเราก็สิอ่าจัดการไปตลาดกับลูกๆจากอีพีผ่านมาหันคือกันพี่น้องอืมคนบักฮุงบักหอยคนนั้นคนนี้มาลงไว้โอ้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เบิ่งแย่งดิ เอ้เปลี่ยนเลขาแล้วเด้จังน้อยน่ะ ยกระดับขึ้นแล้วเด้
ถือว่าเขาบุกเบิกแทนเราได้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
เป็นสะพานเป็นสะพานบุญในเกแม่ก็พอกับลูกพี่น้องแม่กบนะคะ
นี่ นายปีชาชัยรัตน์
เอออันอันได้ปีจ้ะ
โอ้ เลยเอิ้นอีกเอิ้นเลยเอิ้นคำย่ออ่ะ
สมาบ่คือแต่นอนอ
คำย่อยัง เอาคำย่อเอาเอิ้นแบบพี่น้องฮู้จักกันนี่
เอาคุณย่อ อยากเยกบนี่แหละค่ะนะคะเยกบนี่ละเยกบนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนะคะ
ยายกบ อืม ยายกบเพชรลำเพิ่นนี่ล่ะง่ายๆโลดเอาง่ายๆ
แมนค่ะ แมน
นะครับบ่ต้องเอานามสกุลหลาย
อันแยกกบนี่ปากเปียบ่ฮะ
แมนค่ะ บ่ปีค่ะเป็นแต่ปาก
ปากเป็นครับ
บ่ค่อยปากค่อยเว้าปานใดไหมค่ะก็เลยบ่สิเอาชายาปาก
แม่นบ่
เจ้าบ่เอาสายจวดน้ำเขาตัว
ใช้จวดไปให้แม่เกยผู้เดียวซะค่ะ
โอ้
นะคะใช้จวด
เอาเพิ่นบ่เอาพะนะ
แม่ค่ะใช้จวดให้แม่เกย
นี่
อันแม่
นะคะ
นี่ครับ
เจยนี่ก็คงสิตลอดชีพคือกันละคือว่า
แมน
ตลอดชีพ
นั่นก็ได้
สิซ่ากันนี่ล่ะ
อืม
ว่าสิซ่ากันค่ะ
เจ้าไปไสบ่ได้ก็เลยวางสิดอกมือนี่หัว
เอา ถือว่าเรียบร้อยเอาไว้นี่หลักฐานเดี๋ยวก๊อปปี้ค่อยเอาให้
เตือหัวเติน
แม่นค่ะขอบคุณแม่พรขอบคุณนะคะพ่อ
นะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
พยาบาลนะคะที่
สร้างซอยกันแปลง
ขอบคุณค่ะ
แม่นค่ะ
ซอยกันเด้อซอยน้องนุ่งลูกหลานซอยทีมงาน
ขอบคุณค่ะลูก บ่บ่ให้ไปไสลาอยู่นำกันนี่ล่ะอยู่
วันนี้ พี่เขาเจ้า
คำน้องคำลุงคำลูกคำหลานไป
พี่เขาเจ้าพี่ไปนี่ครับนี่ พี่เขาเจ้าพี่ไปแล้วก็ น้องไฮแล้วก็พี่ไตตันนะครับอันนี้ก็คือกำหนดระยะเวลาแล้วอันนี้จริงๆแล้วบ่อยากเปิดเผยเด้ นะครับคือก็บอกให้พี่น้องฟังว่าความมั่นใจความชัดเจนที่จะมาร่วมเดินทางร่วมสร้างสรรค์ซอยกันนะครับเมื่อวานกับน้องเต้ก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
ก็ถ้าเขาก็ได้ขอตกลงคุยกันแล้วล่ะครับว่าทีมงาน น้องๆลูกๆก็สิมาสร้างซอยอ่าผมกับแม่พร นะครับซอยกัน ขันต่ำกับ คนละ สามปีพี่น้องอันนี้ขอสามปีก่อน
ค่ะ
นะครับให้คนละสามปี
ครับผม
ขอบคุณทุกคนเด้อ
ครับ
ที่ ตั้งแต่มาออดิชั่นพุ่นเนาะ นี่คืออีกนี่เซตหนึ่งครับอันนี้ก็คือค่อยๆทยอยกันเข้ามาแล้วเพราะว่าผมก็ได้คุยกันครับศิลปินหลายท่านว่าจังหวะที่เฮาสิได้มาเซ็นสัญญาตกลงกันแล้ว ก็ฝาก นะครับ ให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งนะครับเพราะว่าความมั่นใจระหว่างตัวศิลปินกับทางวงและก็ รายละเอียดต่างๆเฮาก็ได้ ทีมงานก็ได้อ่านแล้วก็เข้าใจกันแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ขอตกลงต่างๆครับขอตกลงโดยกันทั้งสองฝ่ายได้ลงตกลงกันแล้วว่านะครับพร้อมที่จะ เซ็นสัญญาแล้วก็บัดนี้ขอแจ้งให้พี่น้องศิลปินทุกคนนักแสดงทุกคนบัดนี้มีเจ้ามีจอมเราเด้อบัดอันนี้เว้าเพื่อไว้เลย
ครับ
เขาเอิ้นว่าคันแม่นคันแม่นผีก็มีศาลน่ะลูก
นะครับไปมา
ครับ
ครับ
อืม
ชัดเจนเลย
อีหลีบัดนี้พี่น้องเฮา
นะครับ ผู้ใดอยากว่าจ้าง
อืมบ่ว่าเลือดลอยเด้บัดนี้
ยายกบยังเสีย ผู้ใดอยากว่าจ้าง พี่ไปพี่ข้าวจ้าวน้องไห้พี่ไตตันก็ต้อง มาคุยกันกับผู้ใหญ่บ้าน
ผ่านต้นสังกัดนะคะเพราะว่า
นะครับ
ครับ
เราเป็นศิลปินต้นสังกัดนะเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
บ่ได้ว่าบ่ให้ไปเด้ให้ไปอยู่นะครับให้ไปได้แต่ว่าบอกกล่าวกันขอนะครับคันงานวงเป็นหลักงานเจ้าของก็คันพ่อไปได้ก็จังให้ไปกันเนาะบ่ได้ห้าม
ก็นี่นะคะ
แต่ว่านั่นคือสิว่าเห็นกันในเนาะแม่กบเฮา
บอล
แล้วๆเนาะบัดนี้เนาะเฮา
สิไปตกใส่
แล้วค่ะแล้ว
ขอบคุณทุก
บุแล้ว
นะคะ
คนเด้อขอบคุณคือเก่านั่นล่ะขอบคุณทีมงานนะครับ หลังจากที่เฮา ได้คุยได้จากันแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างแล้วบัดนี้งานเฮา ผมก็สิเดี๋ยวสิแชทไปบอกทางกลุ่มดอกสิปรึกษากันนะครับว่าเฮาสิเดินหน้าจั่งใดก็ฝากไว้ ใน เดี๋ยวมันจะมีงานวันที่เก้า เฮาก็งาน ที่จะไปซอยพระมหาเพิ่น งานการกุศลแล้วก็วันที่สิบสามที่ เอฟ ซี ผมก็ นะครับทางเหมือนพลังใจ นะครับซอยกันแล้วก็ในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละที่จะถึงไลฟ์สด นะครับในวันคล้ายวันเกิดผมให้ซอยกันทุกคนแล้วก็พากันนะครับถือว่าเข้าสู่ ฤดูกาลที่สองแล้วสร้างสรรค์ผลงานซอยกันสร้างแปลงเพชรลำเพลินให้มันเจริญรุ่งเรือง
ครับ
สู่ผู้สู่คนซอยผมซอยแม่
ครับ
ก็ซอยกันทุกคนล่ะ
แมนพอ
เฮาอาศัยกันสู่ทาง
แมนครับผม
เฮ็ดงานออกมาดี เอฟ ซี ก็ภูมิใจเฮาก็ภูมิใจต่อไปก็มีงาน มีงานก็มีเงินมีทองแค่นั้นบ่มีหยังหลาย นะครับสิ่งใดที่ผ่านมาใน นะครับซีซั่นแรกหรืองานที่ผ่านมาอันใดที่มันได้แก้ไขปรับปรุงเฮาก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปซะเนาะ
แมนพอ
นะครับสิ่งใดมันดีเฮาเอาไปปฏิบัติคือเก่า
เนี่ย
ฝากพี่เขาเจ้าพี่ไปยายกบ นะครับเบิ่งแย่งน้องนุ่งเด้อพี่ไตตันมื้อนั้น
ครับ
น้องไห้ก็มาใหม่
ยินดีครับบทบาทใด
เบิ่งแย่งสุผู้สุคน
ครับ
เนาะ
ครับผม
แล้วๆเดี๋ยวต่อไปบัดนี้ เดี๋ยวหลายคนเด้ ที่จะเข้ามาเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็ตัวหลักๆก็ นะครับ มาแล้ว ก็สิเหลืออยู่ประมาณนะครับตัวประกอบแล้วก็ศิลปินบางส่วน นะครับ ในจุดนี้ก็ฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุคนนะครับ ที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึงให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับอยู่ในคลิปนี้ นะแม่พรฝากพี่น้องจักหน่อยแน่ก่อนจะลงไลฟ์
นะคะ
นะครับ
ก็บ่มีหยังเว้าพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเว้าเบิดแล้วนะคะ
ลงคลิปนี้
แม่พรก็ ดีใจดีใจภูมิใจว่า ลูกๆเป็นทางการจักเทื่อซะเพราะว่าเฮาตั้งแต่เริ่มจากเริ่มจากอ่าออดิชั่น เก้าเดือนที่แล้วนะพี่น้องเก้าเดือนกว่าที่แล้ว ก็บ่ทันได้มีวี่แววว่าสิได้สัญญากันพี่น้องเฮาเพราะหยังที่แรกแม่แม่พ่อกับแม่ก็พาลูกลุยเลยนะคะ จนถึงทุกวันนี้ สิเข้าปีที่สองแล้วเฮาก็เลยว่าเฮ็ดให้มันเป็นให้มันถูกต้องซะให้เป็นทางการซะพี่น้องวันนี้ลูกๆก็พร้อมใจกันมาเฮ็ดให้มันเป็นทางการผู้ละสามปีพี่น้องมันเป็นอีหยังที่ความภูมิใจพี่น้องสามปี ฮอดสามปีนี่แม่พรมั่นใจว่า วงเฮาคือคงสิอยู่โตแล้วพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างคงสิเข้าเข้าร่องเข้ารอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ปีปีละล้านเนาะ
เอาฝากกับพี่กับน้องนะคะฝาก
สามปีปีละล้านเนาะ
เอาหน่อยเถอะ
ลูกๆ ฝากลูกๆให้
ตลาดมันเจ็บ
สามสิบล้านเนาะ
โอ้
ต่อคน
เอ่อฝากพี่น้องให้ดูแลลูกๆนะคะนี่เห็นบ่พ่อบ่แซงแม่ฝากพี่น้องในเด้อพี่น้องดูแลลูกๆเฮาทุกคนนั่นล่ะลูกๆหมอลำเพชรลำเพลิน
อ๋อ
ให้พี่น้องเอ่อหุ่มหอมซอยดึงซอยแย่งซอยผลักดันคือเก่าเหมือนเดิมแหละพี่น้องแม่พรก็บ่มีหยังฝากคือเก่านั่นล่ะอาศัยพี่อาศัยน้องคือเก่าเพราะว่าพี่น้องเฮาเป็นนายทุนให้เฮาตั้งแต่ที่แรกจนเฒ่าปานนี้ก็ขอให้ดูแลเบิ่งแยงกันต่อไปเด้อพี่น้องเฮาต่างคนต่างอาศัยกันพี่น้อง อ่าถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะพี่น้องเฮาเนาะเอา
ปานหน้าปานนั่นว่าบ่เว้าหลาย
นะคะ อ่าหมายถึงว่าอันอันอันที่แม่พรบอกนี่ผู้ใหญ่บ้านท่านได้บอกนะพี่น้อง
<laughs> เอาขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณสำหรับช่วงท้ายคลิปนี้ครับขอให้พี่น้องมีความสุขหลายเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้า
ขอบคุณค่ะ